RL นะขณะนี้อยู่ในช่องช้อปชิมชมเที่ยวครับ จะขณะนี้อยู่ที่ใน Mr. DIY นครศรีธรรมราชครับก็มาหา ร้านที่นี่สินค้าเป็นหมื่นๆรายการนะ FC เราวันนี้จะมาหาที่ปัดน้ำฝนของ altis นะครับ altis รุ่น 2009 นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับ FC โอ้โหอุปกรณ์ที่ราคาไม่แพงนะ จับต้องได้ มีโปรแล้วแต่ นะครับ นี่ฮะอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกรถยนต์นะ ราคาไม่แพงนะผมมาซื้อบ่อยมาก มีผ้านาโนมีอุปกรณ์ต่างๆ เอาละ โอ้โหนี่ฮะเจอแล้วนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ FC ต้องการรุ่น altis นะครับ นี่นะครับ อ๋อนี่ฮะแล้วนะ Toyota Corolla Altis นะครับหรือว่า Honda City นะไซส์เดียวกันนะฮะ ก็ 14 นิ้วกับ 26 นิ้วนะครับ FC GMCQ นะโอ้โห มีรูปเลยเป็นรูปรุ่นใหม่นะครับ FC แต่ว่า มีตะขอใต้นี่คือตะกอนะสามารถวิธีการใช้นะ เข้าไปเกี่ยวนะให้มันกระชับแน่นนะมีบัตร QR code ด้วยนะครับ เอามาดูด้านหลังมีอะไรบ้าง นี่นะ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ คนไหนก็ใช้ Translate ในการแปลภาษาก็ได้นะแปลถ้าเป็นรูปภาพนะครับ แปลได้หมดเลย วิธีการใช้ก็ง่ายมากเร็วด้วย อย่างที่หนึ่งครับ งัด Open ขึ้นมานะ แล้วก็สอด hook arm ก็คือเหล็กที่มันเป็นขอตะเกียบเข้าไปข้างในนะ FC แล้วก็โค้งกลับมาที่ข้างใน แล้วก็ ปิดฝา ถือว่านะไม่ยากนะ โอ้โหชุดนี้นะ แล้วแต่โปรโมชั่นนะที่โปรโมชั่นของผมที่ผมซื้อตอนนี้ก็119 บาทนะฮะตอบโจทย์มาก ชอบมากเลยนะฮะกับ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะที่มาจาก Mr. DIY ใกล้บ้านนะฮะ ใส่ตะกร้า จบ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะวันนี้ก็ซื้อหลายนะมีทั้ง แคมรี่แอนติดนะฮะแล้วก็มีโฟมด้วยนะขอบคุณนะครับ ก็เดินทางหา สินค้าอื่นอีกนะฮะถือว่าไม่แพงนะ ขอบคุณครับ